กับวันหยุด วันอาทิตย์ที่ 7 นะครับ ห่างหายไปนานนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ พอดีเมื่อวาน คนข้างบ้านเขาเอาแบตเตอรี่แห้งนะครับ ที่ ติดกับรถของเด็กนะครับ ขนาด 6 โวลต์นะครับ บอกว่าไฟไม่มีนะครับ ไม่ได้ใช้นานเหมือนกันก็เลยจะให้มาชาร์จให้ ดูว่ามีไฟหรือเปล่า นะครับ สามารถเก็บไฟได้ไหม ผมจะเอาเครื่องที่ทำไว้นะครับ ที่เคยลงคลิปไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด 12 โวลต์ DC นะครับ ที่ชาร์จกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ แล้วก็ชาร์จ 6 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ก็ยังครบเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ยังใช้อยู่ ถ้าชาร์จเสร็จแล้ว ก็จะมาลองกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้แต่จะเอา 6 โวลต์นะครับ ไฟก็จะไม่แรงเท่าไหร่ จะใช้กับหลอด LED นะครับ ขนาด 9 วัตต์ คือหลอดนี้นะครับ หลอด 9 วัตต์นะครับ นี่ผมเสียไฟนะครับ จะลองชาร์จดูนะครับ เครื่องชาร์จทำงานแล้วครับ ดูไฟ 12 โวลต์นะครับ ที่ออกมา 12 โวลต์ ไม่มีขาตั้งโทรศัพท์นะครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ เสียงรีเลย์นะครับ ถ้าไฟช็อตหรือไฟเต็มนะครับ เสียงรีเลย์ทำงานนะครับ ชาร์จเลย ไฟเข้าแล้วครับ เสียงพัดลม ผ่อนลงนะครับ ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ เพราะว่าแบต ตัวนี้ไม่มีไฟแล้ว ผมถึงจะมา ใส่กับอินเวอร์เตอร์นะครับ รอสักพักนะครับ ให้มันชาร์จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดู อีกคลิปหนึ่งนะครับ ความจำไม่เยอะ เสียงพัดลมนะครับ เรเลเริ่มอุ่นแล้วครับ เป็นไดโอดบิดนะครับ4ขานะครับที่ผมใช้ตัวเนี้ยตัวเดิมเหมือนเดิม ไดโอดบิดนะครับ บวกลบนะครับขานี้ บวกลบ ใช้แบตเตอรี่ใช้ หม้อแปลง3แอมป์นะครับตัวนี้12 0 12 ไฟเข้า220โวลต์ออก12โวลต์ AC นะครับมาแปลงกับตัวนี้ก็เป็น12โวลต์ DC นะครับ ปล่อยให้มันชาร์จไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู ตอนต่อกับไฟนะครับ ตอนต่อเข้าตัวนี้นะครับ